สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะจะพามาเบิ่งวิธีการเย็บผ้าวนนะคะ เริ่มจากเตรียมบล็อกขนาด สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำเศษผ้ามาตัดให้พอดีกับขนาดของบล็อก จากนั้นก็นำมาเรียงใส่บล็อกที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั้น หรือถ้าผ้ามีขนาดบาง หรือว่าน้ำหนักเบานะคะ เราก็อาจสิเรียงเป็นสี่ชั้นห้าชั้นก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นอาชีพเสริมนะคะ เฮ็ดหลังจากเลิกจากงานประจำมาแล้วเนาะ ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็สิมานั่งเย็บผ้าเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็ได้บ่หลายดอกค่ะ มื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ล่ะ ก็เฮ็ดไปพอได้ พอได้รายได้เสริมนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอานะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เรามักอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพเย็บผ้า อันนี้ก็สิได้โลละห้าบาทนะคะ โลหนึ่งก็ประมาณเจ็ดถึงแปดผืน ก็ถือว่าได้บ่หลายดอกค่ะ ก็บ่ได้รวยญ้อนดอก อยากใช้เวลาในแต่ละมื้อให้มันคุ้มค่าที่สุด เหตุผลเพราะว่าหยังติ เพราะว่าผู้ท่าใช้เงินนำก็หลายนะคะ ต้องรับผิดชอบหลายชีวิต นี่ล่ะค่ะหลังจากที่เราเรียงนะคะก็สิประมาณนี้ เรียงไว้หลายหลายชั้นหลายหลายผืน จากนั้นก็มานั่งเย็บทีเดียวยาวยาวนะคะ อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอนของการเย็บ เริ่มจากเย็บส่วนขอบของผ้าก่อนนะคะ พอได้ขอบแล้วนะคะก็ผ่ากลางลงมา แล้วก็แบ่งให้เป็นสี่ช่อง ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับหนึ่งผืนค่ะ ก็สิประมาณนี้ ก็เฮ็ดไปค่ะม่วนม่วนเนาะ มันเป็นงานที่เรามัก เฮ็ดไปเราก็มีความสุขกับมัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีสาระอิหยังมากมายดอกค่ะ ก็แค่มาแชร์วิธีการเย็บผ้าวนให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม รับชมมาจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณทุกคน